ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมี ของที่จะมา นำเสนอครับ วันนี้ มีของมาเล่นนิดนึงนะครับพอดีผมสั่งซื้อนะครับ นี่ครับก็คือ กาวกันรั่วซึมนะครับ สีโปร่งใสนะครับ นี่ครับผมสั่งมาทดลองนะฮะน้ำหนัก1 กิโลนะฮะวันนี้จะมาลองทดลองทา พื้นผิวที่กระเบื้องนะครับเพื่อมันมี น้ำรั่วซึมจากข้างบนตกลงมาข้างล่าง นี้เราจะมาทดลอง ใช้ตัวนี้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไม่เคยใช้นะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงใช้ได้ผลหรือไม่นะครับ นี้เดี๋ยวเราก็จะเปิด แกะกันเลยดูเลยนะครับ นี่ที่เปิดอยู่ นี่นะครับ ดึงออก แหบยึดล็อกฝาปิดฝาไว้นะครับ เราก็ดึงออกก่อน น้ำหนัก1 กิโลนะครับผมมาทดลองใช้ก่อน เป็นยังไง สีโปร่งใสทน ต่อรังสี UV นะครับ ทนความ กัดกร่อนทุกสภาพแวดล้อมนะครับน้ำสั่งแอปมาใช้นะครับ ลองเปิดดูนะครับ นี่ มันเป็นอย่างนี้ มัน มีถุงพลาสติกด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ ผมต้องใส่ถุงมือ ด้วยเขามีถุงมือมาให้นะครับ ใส่ถุงมือก่อนการ มันจะติดมือ ก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ประมาท ถูกไหม โอเค เพราะว่าต้องแกะถุงออกมาก่อนนะครับเนี่ย โอเคนะครับผมเปิดปากถุงไว้แค่นี้นะครับ ก็มีถุงพลาสติกรองชั้นหนึ่งนะครับอยู่ข้างในนี้ สีขาวเขาก็จะมีแปรงทามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะจุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ไปทา เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันเลยนะครับ จุดที่เราจะใช้ทาตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ ด้านบนกระเบื้องนะเพราะว่ามันเวลาฝนตกปุ๊บน้ำมันจะ ตกลงบนพื้นแล้วก็ทะลุลงไปด้านล่างนะฮะด้านล่างเป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะทาลองใช้ตัวนี้ กาวกันรั่วซึมนี้ลองทาดูนะครับ เหนียวๆอย่างนี้นะครับเนี่ย มันก็ทาง่ายดีนะไม่ติด เหมือนกาวอ่ะมันกาวอ่ะแต่มัน ลื่นดี ครับหลังจากที่ผมทา ตัวนี้นะครับกาวกันรั่วซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมดไป1กระป๋องนะครับ อันนี้1กิโลกรัมนะครับผมสั่งมาทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวผม จะรอให้มันแห้งนะครับ ให้พื้นผิวมันแห้งก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณที่ผมทา กาวกันรั่วซึมนะครับ มันมีน้ำรั่วซึมนะครับตอนฝนตกนะครับ ผมทาหมดละเรียบร้อยละเดี๋ยวรอให้มันแห้งนะฮะโดนแดด1กระป๋องไม่พอเลยนะครับ ก็เลย แค่สั่งมาทดลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งเสร็จแล้วเรามาลองดูกันนะครับ ว่าถ้าฝนตกแล้วมันจะรั่วไหมนะครับ